วัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับบอลลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในทาง
มื้อนี้ก็สวยแล้วบ่อยากโชว์ดอกอันนั้นอันนี้อยากเอาอันใหม่โชว์โลด
เจ้ เจ้อ่ะ
มันจั่งบ่เสียเวล่ำเวลา
อืมเป็นฟ้าวเจ้เอาโซ่มันก็คือเอาตัวเวลาเอาตัวนะเอา
เอาเวลามันบ่ได้เวลาเด้
ให้ได้เวลาคือเก่าติ
ก็ได้เวลาแปดนั่นแหละ
เออ โอ้ยไปโชว์มันเดียวแล้วเด้
โอ้เดี๋ยวนี้ก็จบไว้ก็ได้สองนาทีเท่านั้นแหล้ว
มันบ่ค่อยเข้าดอกมื้อคืนนี่บ่ได้โชว์
เออเอาแม่นดอกมีเขาไม่หน่อยมีหลายละ
มีบ่เมื่อวานเข้าบ่
สุดร่วม
ชุดรวม
ร่วมกัน
อ่ะขอซีเจ็ดด้วยนะครับ
ชุดรวมเขาสี่เจ็ดนี่นั่นน่ะ
อืมมาตัวหนึ่งเนาะ
อ่า
อืมอันนี้ครับ
วันนี้สิชี้บอกเขาอยู่
อืม
มีเหล้าเด้มื้อนี้
ถ้ามีลาวมันสิบ่ค่อยนั่นเด้เนาะสิบอกกับชุดรวม
ชุดจอพวกเขาเนาะ
จอบบ่เข้าครับ
ครับอ่ะ
นะที่เนี่ยแต่แค่
เลขเด่นเขาเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าดีอยู่นี่เด่นเขาเนี่ยเอาโชคดีโชคดี ครับเลขเด่นเขามันก็ธรรมดาแล้วเนาะได้สี่ได้ศูนย์มาเนี่ยก็หาตัวใส่เอาตัว
ครับ
นะครับได้มีตัวเด็ดของเขาใส่
เบิ่งเบิ่งตัวเด่นเอาครับ ตัวเด่นก็เข้าดีอยู่ดอก
อืมเด่นเขาดีอยู่
เดี๋ยวนะเอาอัน
มันก็หาเพิ่มตัวเดียวเนาะ
ครับ
มันยากเลยล่ะเออไหนเด่นไปศูนย์แล้วก็หาตัวใส่เอาตัวของพี่ตัวมักมันว่าล่ะ
เอา
อืม
ลืมเบิ่นลืมเบิ่น
นะครับเดี๋ยวหาตัวเบิดให้ก่อน
แม่มันเอาเห็ดมานะ
เอาเฮ็ดมาเดี๋ยวไปหาอยู่
ถ้าเจ้าได้บักหลายเนาะมื้อเช้า
มันเป็นนำบ่ได้ซ้ำเช้านี่ล่ะกว่ามันสิบ่ได้ลืมเบิ่นอยู่นี่
เห็ดปวก
อืม
มันเป็นนำอายุหลายก็ว่าแหน่พ่อใหญ่ลีลงไปลงมาอยู่อืองี้อยู่เบิ่งแต่เขียนจิ้มจั่งซี้ก็สิได้ตัวหนึ่งเนาะบ่เขียนช้าเลยไปคราวเดียว ดวงดวงกำลังเปิด ดวงกำลังมา
เอานะครับ
ครับมาเบิ่งชุดรวมของวันที่ยี่สิบสองครับ
ครับ
นี่ที่ชุดมักเข้าลาวมื้อนี้เพิ่นน่ะ
เออ เอา
ยกเบิ่งดู
อ่านเป็นตัวเมียงเนี่ย
มีลาวสตาร์เก้าหกสามแปดกาชาดเก้าสามหกโอ้ยบ่แม่นลาวสตาร์เก้าหกสามแปด
โนแมนชุดรวม
ไส โอ้ยชุดร่วม
รับสตาร์เฉพาะกิจกาชาติทางการไปรวม
เอ้ย ชุดร่วมลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดเก้าหกสามแปดจับคู่ให้เก้าสามหกแปดหกสามเก้าแปดพิเศษปกติ VIP หนึ่งศูนย์หกเจ็ดจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดเบิ้ลสี่สี่สองสองเด้อค่ะ
อืมนะครับนี่ละประมาณนี้ละ
ว่ามันสิได้ฝังคลิปสมองใหม่ดอกเบิ่งทรง
มันเป็นชุดร่วมเริ่มมันร่วมร่วมหมดนั่น
เออ ชุดรวมเขาก็หาตัวใส่เอาแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาแปดโตวสองเบิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่าให้เบิ่งย้ำอีกโอ้บ่ทันได้เบิ่งย้ำอะ
แต่ว่าเอาเอาอยู่คืนนี้นะเขาเรียกคืนนี้นะคืนนี้เพราะว่าท่านยำเล่าตัวเขาเรียกเขาเรียกเขาเล่าดีอยู่
ครับแล้วก็สิว่า
เออย้ำชุดร่วมมันมาเขาเล่าย้ำเล่า
เออ ชุดร่วมเขาเล่าดีเด้อนะครับ เอาล่องมักตัวใดเขาเรียกมักตัวใด
ชุด ชุดร่วมเขาเล่าดี
ค่ะเบิ่งเบิ่งเด้อ
งวดนี้มักแถวใต้เด้อครับ เด้อ
อืมชุดใต้ทั้งหมดทั้งเบิดเล่นวะ
งวดนี้มักแถวใต้ครับงวดนี้ ครับมันมันมาเทิงๆหลายเที่ยแล้ว
ถ้าเธอใจมีตัว
อืม ก็สิมี
งวดนี้คิดว่ามันมาทางแถวใต้ครับ
โอ้อย่าว่าเก้าแปดอยู่ข้างบนเด้อมื้อนี้
อืม อ้าวอีหลีตัวละ
อันนี้เห็นแล้ว
นานเห็นเนาะ
เอออย่าว่ามักชุดล่างเก้าแปดมีนั่นเห็นนั่น
อ่าเก้าแปดเด้อ
อ๋อ
เก้าแปดเนาะตรงกับไม่เก๋เนาะ
อือ นี่เราได้ซื้อศูนย์เจ็ดก็เบิ่งตามนี่ล่ะงวดว่าหั้น
อืม เพราะว่าตรงกับไม่เก๋ไม่เก๋ได้
อ่ามีเก้าแปดอะ
ติ
เก๋ได้มาเก้าแปด
อือเพิ่นได้เก้าแปดอันนั้นก็ได้
เรียกอยู่ในหลวงเนาะ
ค่ะ
แปดเก้าตัวนั้นเก้าแปดแปดเก้าเอาลองเบิ่งนะครับผู้ใดมักตัวใดก็ได้
อืมเก้าแปดอืม
ลองไปเบิ่งไอ้คลิปของแม่เขียวน้อยแม่เก๋
ค่ะ ค่ะเปรียบเทียบกันไป
หรืออีกหลายๆท่านอาจารย์ที่เป็นแม่นๆเนาะในความฝันเนาะ
อาจารย์นาจารย์ติพุ่นน่ะ
เออเอามาเปรียบเทียบของพอลี่ได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอลี่เขาดีเด้จุดร่วมเนาะ
เบิ่ง ไอ้
ค่ะ
เนี่ยตัวเด่นนี่พยพยายามหาเอาตัวเด่นไปคู่ก็ได้ครับ มันจะเข้าดีอยู่คือกัน
อืม
เบิ่งไอ้ชุดไอ้ลาวสตาร์ครับ
ลาสตาร์เด้อครับเอายกขึ้นดีพอลี่อ่านะครับเอาก็สิมีลาสตาร์เด้อนะครับแปดสองเจ็ดเด่นเจ็ดนะครับหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดหนึ่งนะครับเฉพาะกิจนะครับสามตัวก็คือศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เด่นห้าก็สิจับให้มีหนึ่งศูนย์สี่ห้าห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ส่วนกาชาตินะครับมีเจ็ดแปดสามเด่นแปดนะครับจับให้เจ็ดห้าหนึ่งสามแปดห้าเจ็ดสามสำหรับแนวทางชุดเจาะราชตาเฉพาะกิจกาชาติครับ ประมาณนี้มาตัวแดงจับเองเลยเด้อนะครับตัวแดงหน่อยหน่อยนะครับอืมอ่ะพอรีบัตรในโชว์ชุดร่วมนะครับ ชุดยอดนิยมฮานอย
ชุดเจาะยอดนิยม
อ่าปกติวิเศษวีพีเนาะ
พิเศษปกติ VIP ครับ
อ่าเป็นตัวอย่างนะครับวันนี้
พิเศษหกสองสองจับคู่สี่หกสี่สองหกหกหกสองปกติสามสามศูนย์จับคู่สามสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเด่นเจ็ด VIP ห้าหนึ่งสี่จับคู่หกสามห้าสี่หกสี่ห้าสามเด่นหาเด้อค่ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวเป็นชุดยอดนิยมเนาะอืมให้บ่มีตัวเอาตัวเด่นพอรีไปจับได้นะครับ
ชุด ชุดนี้ก็เข้าดี แล้วก็มักเข้าสามตัวนำคือกัน
ครับผม ครับก็ร้อนมาเลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
วันนี้ก็บ่แน่คือกันเนาะอืมให้บ่มีตัวนั่นก็เอาตัวเด่นพอลี่ไปจับใส่ก็ได้ อืมเพราะว่า
ครับ คันเอาตัวเด่นไปจับใส่มันสิง่ายขึ้นอีก
อืมตัวเด่นพอดีเรื่องพอดีนะครับเขาเก็บสมือเนาะได้เด่นเนาะ
อืมจ้ะ
ครับ
แต่ว่าชุดร่วมก็ได้การเนาะยังมีผลงานให้ชมตลอดเนาะบางมือก็สามมือบางก็สี่บางมือก็หนึ่งก็มีเป็นเรื่องปกติละนะครับเอาสูงก็รวยตายพอดี <laughs> นะพอดีนะนะครับฝากไว้สำหรับผู้ติดตามในทางพอดี
ค่ะค่ะ
อืมเป็นได้ตัว
มาคุณตุ้ย
เร่งเรามักตัวเราเร่งตัวเร่ง
เดี๋ยวจะเบิ่งห้องอันทะเบียนรถมื้อแลงก่อนเนาะมันทันมาไหม
อืม
อันเก่าเพิ่นก็อิหยังล่ะที่ว่าเอามามื้อเช้านี่มีสีเก่าอยู่เดะ
อืม
ฝันเกี่ยวอยู่ติ
อืออันนั่นนะ
บ่เพิ่นฝันเกี่ยวบ่
บ่มันถ้าเบิ่งอีกมื้อแลงทะเบียนบ่ทันได้
อืมทะเบียนได้ทะเบียนเก่า
เออต้อง ถ้าอันนี้ทะเบียนเก่าถ่ายมาต้องรอทะเบียนใหม่อีก
อ่าเบิ่งไอ้ ชุดรวมใหม่ครับ
อ่าชุดร่วมนะครับเรียกชุดร่วมพอดีออกลาสตาร์ดีด้วยครับ
ครับ พวกลาวส
ออกลาวพัฒนาดี
ชุดใดเนี่ยชุดรวมนี่ล่ะเขาดี
แต่มันมักเข้าลาว
โอ้ลาวพัฒนานะ
ครับ
พัฒนาค่ะ
มาเข้าลาวพัฒนาครับ
นี่หาเรียกเบิ่งเอามันเข้าซุงวดแต่ว่าภายในนี่ล่ะ
แต่ว่างวดนี้พ่อใหญ่ลีมักแถวใต้เด้อครับ
งวดว่าหั้น
เด้อ
มักอันใดหนึ่งหนึ่งศูนย์หกเจ็ดนี่บ่
หนึ่งศูนย์หกเจ็ด ลองตัดเรื่องเอาเนาะ
อา
อืมคือมักแถวเทิง
ผมเป็นตุ้ยมาแถวเทิงเลยมั้ง
บ่มันเข้าของยายน่ะเก้าแปด
อ่าผมเป็นตุ้ยมาของสูงกันนะ
อืม
เก้าแปดเอามันเข้ากันไหม
ครับผม
อันเล่งใส่กัน
บ่รู้แต่ว่าเราผู้เฮ็ดเราคิดว่าแม่นอันนี้
ครับเอาของเราเบอร์แม่กี้ครับพอลี่พอลี่เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเบิ่งทะเบียนก่อนจั่งสิมาเปรียบเทียบเนาะ
อ่า หรือมีเขียวหน่อยเขา
มื้อแลงก่อน เออผู้ใดสิเข้าผู้ใดจั่ง
เออสิลุงไว้ที่เลี้ยง
อืม
ลิงอยู่เนี่ย
มื้อแลงได้ลุ้นกันมื้อแลง
เอานะครับดีเด้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้ดอก
เอาสามารถเบื้องเวลาคนมาเปรียบเทียบกันมัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงก็รู้
มันมีความแตกต่างไงพี่จะน่าดีเนาะพอลี่เนาะ
อืมเบิ่งชุดเจาะเลขเด่นของลาวสตาร์นำเด้อครับเด้อ
อ่าตามนี้เด้อครับรัสตาอ่ะตามนี้เด้อนะครับสุกๆมันๆกันฮะมาเบิ่งชุดยอดนิยมพอลี่เนาะ
เบิ่งเลขอันอื่นก็อย่าลืมเลขเด่นเด้อครับเด้อเอาเลขเด่นไปหาคู่เอามันจั่งสิง่ายขึ้นลางเที่ย
ครับผมตามนี้นะครับไอชกให้มาน้ำพอลี่เด้อนะครับสำหรับชุดเจ้าไนนะครับ พิเศษปกติวีพี่ก็ประมาณนี้นะครับเนาะส่วนชุดร่วมกับเขาดีกันนะครับ ไปเทียบเล่าได้เด้อมื้อนี้ครับขอให้โชคให้มันสำหรับในทางของพอลี่เสมอนะครับเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามของคงประพาสโอกาสดีเอาสำหรับพอลี่ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ